สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ อันไหนอ้วนบอกว่าใส่เสื้อผิดด้าน
ก็ผิดด้าน
อ๋อ คือยังมีเป็นอยู่สะ
ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนก็ทำเสร็จก่อน
<laughs> นี่นะ วันนี้หมูอ้วนจะเป็นเชฟนะคะ
ทำกับข้าวให้คุณแม่
มือตำทุกคน มือตำ วันนี้ตำแตงนะทุกคน
ใช่ค่ะ
นี่
ตำแตงกับตำไข่ ไปก็ใส่มะนาว หนึ่ง สอง นี่ก่อนเดี๋ยวมันเปรี้ยว
เออ
น้ำลายไหลแล้ว สองลูกเองนะเนี่ย เอาช้อนให้หน่อย รู้สึกมันไม่พอปลาแดก
น่าจะไม่พอปลาร้านะเฮ้ย
ไม่พอกลัวมันเค็ม
พอก่อน
พอเลย พอเลย
เอาไหนมะเขือเทศหนูอ่ะ
อ้าว ลืมใส่นะ
<laughs> ลืมใส่มะเขือเทศนะทุกคน กำลังจะชิมแล้ว โอ้ย มิน่าล่ะดูสีสันไม่โอเลย เจ้ารุ่นนึงก็พอแล้วลูกนะ
โอเค เพราะเราไม่ได้กิน
วันนี้เมนูง่ายๆนะ มื้อค่ำของเรา วันที่พ่อไม่อยู่ ยังไง โอยัง
ให้แม่ชิม
เพราะว่ามื้อนั้นพ่อตำนะ พ่อก็ยังกินเลย
อร่อยเหรอ
พ่อก็มาซดอีกตอนเช้าแล้วนะ จับได้อีกลูก จางเหรอ
พอไหม
พอ ใส่มะนาวอีกไหม พอละ ชิมใหม่ดิ เป็นไง
น่าจะได้แล้ว
ได้แล้ว เอาเลย โอเลย ใส่เลย เอ้ย ถ้าตำอร่อยแล้ว เดี๋ยวแม่ก็จะรอกิน พลอยตำให้กิน ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว ทำงานมา รอกิน
ก็พลอยตำอร่อยอยู่แล้ว วันที่กลับมาจากจำปาดงใช่ไหมที่พลอยตำกินอะ
ตอนเช้าพ่
แล้วพลอยกินไม่หมด
อกิน
พลอยก็เลยไปแช่ตู้เย็น
อ่ะ
สุดแซ่บ
ไอ้อ้วนอันนี้ขึ้นมาโอเค เออ <laughs> ไปกินกันเรา มากินด้วยกันทุกคน เมนูง่ายๆนะ ตำแตงต้มไข่ มื้อค่ำของเรา
อืม
วีพ่อแทนไปเกี่ยวข้าวเขานะคะไป เกี่ยวข้าวใช้รถเกี่ยวเนาะยังไม่มาแล้วก็กินข้าวกันโกนเลยรอไม่ไหวไม่ไหว รอละนี่ไปดิ้งมาละกองไม่ตกตีลังกาท่วม ก็มาพี่อ้น เดี๋ยวก็จะกินนะ แม่ไม่ได้เบิ้งว่ามันยังจังน้อย มันมีเผ็ดละมาอุ่นเลย
เผ็ดอยู่นะ
มันละเป็นจืดๆ
ใช่เหรอ
แล้วก็ไม่เห็นทำเป็นเผ็ดมาเผ็ด
พลอยใส่เยอะอยู่มาคิดอะ
บ่
เกือบ10 เม็ดเลยบางทีก็อาจจะ10 เม็ดไปแล้ว
บ่
ว่าตรงนี้มันอยู่ตรงหน้านั้นแล้วก็ว่าก็ปิดใส่อีก
เมื่อกี้อยู่สามเติมนะ
อืม
ครับด้วย
ต้องบอกว่าแซ่บเลยไม่ใช่แซ่บอยู่
อืม
ว่าพอตำแซ่บ
<laughs> ได้ป่ะ พอมาพอแล้วมันไม่เซ็ต
เมื่อนั้นพ่อตำเพชรแซ่บ
มาเผ็ดก็นี่บ่นะ
พ่อเอารถอะไรไป
ไม่ใช่
ไถรถไถอะไรอ่ะ
ไม่ไป
อ๋อมอไซค์ให้ยินว่ารถไถ
ว่าไทย ไปบอกกันแล้ว เอาไปมาเดี๋ยวนะค่ะ
อืม กรอบมาก อร่อยมาก พอทำชิ้นใหญ่เพราะว่าอยากให้มันกรอบๆ
ก็ต้องไปเอาอีต้นไง
เพราะถ้าชิ้นเล็กมันไม่กรอบ
มันไข่อยู่ในบ้านอิ่มแล้ว
เสื้อก็ยังไม่ได้กลับด้านอยู่ ตอนแม่ถ่ายแรกๆ FC อาจจะเห็น FC จะหัวเราะเลยว่าเห็นว่าพลอยใส่เสื้อกลับด้าน ตอนพลอยเปลี่ยนเสื้อพลอยก็คิดว่าเออมันกลับด้านอยู่แล้วพลอยก็เลยกลับด้านอีก
แล้วพอมา ดูกินข้าวก็เพ้อเหรอ พอนะ
นัวมากค่ะ FC
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ